หายง่วงกันหรือยังครับ ยินดีที่พบกันนะครับ วันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ อัปเดต ฟุตบอลโลกกันสักนิดหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เกมเมื่อคืนนี้เกาหลีใต้ สามารถสร้างปรากฏการณ์สร้างประวัติศาสตร์ ให้กับ ทีมชาติ เกาหลีใต้ของตัวเอง และก็ สร้าง ความสุขให้กับแฟนๆ ไม่เพียงเฉพาะแฟนๆ เกาหลีใต้นะครับ เชื่อว่าแฟนฟุตบอล เอเชีย ด้วยกันก็ มีความสุขไปด้วย พลอยมีความสุขไปด้วยนะครับ เกาหลีใต้ สามารถพลิกเอาชนะ ทีมชาติโปรตุเกสไปได้ ทีมชาติโปรตุเกสซึ่งมีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ลงในสนามไปด้วยนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ทั้งๆที่ถูก ยิงนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาทีมเดียวกันเลยกับทีมชาติญี่ปุ่น <laughs> มันเหมือนดูหนังซ้ำนะ <laughs> สอง สองสามแมตช์หลังๆมาเนี่ย <laughs> แม่ ก็ทำให้เกาหลีใต้ สามารถ คว้าตั๋ว ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ได้อย่าง สุดจะดราม่าเพราะว่า ทีมชาติอุรุกวัยซึ่งเมื่อคืนก็เล่นได้ไม่เลวนะครับชนะ กาหน้าไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์แต่ก็ไม่เพียงพอเพราะว่า ประตูยิงได้น้อยกว่า บวกลบเท่ากัน แต้มเท่ากัน แต่ประตูที่ยิงได้ทีมชาติเกาหลีใต้ยิงได้กว่าได้มากกว่า ในนัดที่ไปแพ้กาตาร์นั่นแหละนะครับ นั่นก็ทำให้ อุรุกวัยก็ต้องกลับบ้าน เด็กของเราก็นะไม่เป็นไรนะ <laughs> เราก็เห็นแล้วล่ะฟอร์มมัน กระท่อนกระแท่นยังไม่ใช่ปีที่ดีนะครับก็ว่ากันใหม่ ส่วนเกาหลีใต้มีงานหนักรออยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าการเข้ามาเป็นที่สองในกลุ่มเนี่ย มันหมายถึงว่าต้องไปเจอที่หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง ยืนรออยู่แล้ว ใช่ไหมครับ <laughs> ทีมชาติบราซิล <laughs> รอบสิบหกทีมสุดท้ายทีมเกาหลีใต้พบกับบราซิล เอาละอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ชั่วโมงนี้เจอใครก็ได้ <laughs> เหมือนกับมันพีคไปแล้วอ่ะเออใช่ไหมมันทะลักจุดแตกไปแล้ว ผมว่าเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่าเขาได้ trophy นะครับ ในใจแฟนๆได้ trophy ไปแล้ว ที่เหลือก็ Make profit กำไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> ส่วน ทีมชาติที่ช็อกเมื่อคืนนี้ก็คือโปรตุเกสแล้วก็บราซิล โปรตุเกสเนี่ย จริงๆ ก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่าผลมันจะออกมาอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งครึ่งแรก <laughs> นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วด้วยนี่นะครับ ไม่มีใครคิดหรอกว่า จะจบด้วยความพ่ายแพ้ เห็นสีหน้าของคริสเตียโนโรนัลโด ที่มานั่งหลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนั่ง ช่วงท้ายเกมแล้ว มันบ่งบอก อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับสีหน้าซึ่งวันเดียวก่อนหน้านั้นวันเดียว ผมเห็นสีหน้าของลุยส์เอริเก้ เฮดโค้ชของ ผู้จัดการทีมชาติสเปนที่แพ้ญี่ปุ่น เอาล่ะผลผลการพ่ายแพ้จะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไร สเปนก็ยังเข้ารอบ เป็นที่หนึ่งในสายอยู่ดีใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันโปรตุเกสเมื่อคืนเขาก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งในสายอยู่ดีแต่ สีหน้า แววตา บ่งบอกถึง อารมณ์ความรู้สึก บอกไม่ถูกพวกเรามีโอกาสกลับไปดูเองนะครับ นี่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ญี่ปุ่นปรากฏการณ์เกาหลีใต้โดยแท้นะครับ ส่วนบราซิลแหม ก็ลอยตัวไปแล้วนะใช่ไหมครับเล่นเบาๆสบายๆที่ไหนได้แคเมรูนปรากฏการณ์ <laughs> อาบูบาคามาอีกแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับยิงยิงยิง ในช่วงเวลาที่ ทดเวลาบาดเจ็บ ครึ่งหลัง <laughs> ถอดเสื้อออกได้ใบเหลืองที่สองใบแดงก็ไม่แคร์ แคเมรูนหักปากกาเซียนพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติ บราซิลแชมป์โลกห้าสมัยไปได้ถึงแม้มันจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ทีมชาติแคเมรูน ผ่านเข้าไปสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้แต่ มันคือ ประวัติศาสตร์เอาว่างั้นดีกว่านะครับประวัติศาสตร์ ที่ทีมชาติเล็กๆหมอผีแคเมรูนจะชนะทีมชาติบราซิลได้ นะครับก็ ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจ นะครับ นี่คือ สีสัน ของฟุตบอลโลก ครั้งนี้โดยแท้นะครับ แม้จะเริ่มมาอย่างกระท่อนกระแท่น ไปไปมามามีเรื่องให้พูดถึงมากมายเป็นความทรงจำ อีกยาวนานเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ก็เข้ารอบไปตามบราซิลเข้าไปหวุดหวิดด้วยหกแต้มเท่ากันเมื่อคืนนี้กับบราซิลเพียงแต่ว่าผลประตูได้เสีย เขาน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีพักนะครับจบรอบแบ่งกลุ่มแล้วรอบสิบหกทีมสุดท้ายเดินหน้าต่อเลยอีกสี่วันรวด วันละสองคู่ นะครับ สี่ทุ่มตีสองเริ่มคืนนี้เลยนะครับ รอบสิบหกทีมสุดท้าย วันแรก ทีมชาติฮอลแลนด์ จะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา เจ้าภาพครั้งหน้าอเมริกานะครับเจ้าภาพร่วม ก็ ชื่อชั้นก็ฮอลแลนด์แหละนะแต่ว่า ชั่วโมงนี้ อะไรก็เป็นไปได้ <laughs> พูดบ่อยคำนี้อะไรก็เป็นไปได้ <laughs> กับไอ้คำว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ มันพูดบ่อยในช่วงนี้นะอืมมันปลุก หัวจิตหัวใจคนตัวเล็กอ่ะใช่ไหมคนที่ไม่มีต้นทุน อันนี้ต้อง ขอบคุณ ทีมชาติ หลายๆทีมนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับแคเมรูนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซาอุดิอาระเบียอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือคือ คือ ก็เรียกว่า สร้างปรากฏการณ์ให้ ให้ ทีม เล็กๆอื่นๆมี มีความ มีพลังแห่งความมุ่งมั่นมีแรงบันดาลใจนะครับ ให้ คือไม่ใช่เห็น ภูเขาสูงแล้วท้อมันไม่ใช่แล้วตัวนี้มันมันท้าทายแล้วตอนนี้นะ ในขณะที่คู่ดึก อันนี้ก็เหมือนกัน อาร์เจนตินา พบกับตัวแทนจากโซนเอเชียทีมหนึ่งก็คือออสเตรเลีย ก็ ชื่อชั้นก็ต้องบอกอาร์เจนตินาแหละใครจะบอกออสเตรเลียถูกไหมครับ แต่ อะไรก็เป็นไปได้ <laughs> ใช่ไหมครับชั่วโมงนี้อะไรก็เป็นไปได้เออ มัน น็อกเอาท์อ่ะยิ่งฟุตบอลรอบน็อกเอาท์เนี่ยยิ่งมีอะไรก็จะใส่เต็มอ่ะนะครับ ก็มาติดตามกัน นะครับ หลังจากพอพูดถึงสักนิดนึงหลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาเหลือสิบหกทีมสุดท้ายแล้วเนี่ย พอจะมองเห็นแล้วล่ะว่า โอกาสของทีมใดที่จะไปได้ไกลกว่านะครับเพราะว่าเขา ฟิกแน่นอนแล้วไม่ใช่การจับสลากนะครับ เนี่ยยิ่ง เราเห็นแล้วว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยไม่มีศึกช้างชนช้างยักษ์ชนยักษ์ไม่มี บิ๊กแมตช์ไม่มีเพราะว่า มันไม่ใช่การจับสลาก มันเป็นการ เอา ผล การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มที่หนึ่งแชมป์กลุ่มรองแชมป์มาไขว้กันกับอีกสายหนึ่งเพราะฉะนั้น แชมป์กลุ่มก็ตัวยืนแหละส่วนใหญ่ก็เป็นทีมเต็งทั้งนั้น ใช่ไหมครับฮอลแลนด์นะครับ อาร์เจนตินา อังกฤษใช่ไหมครับฝรั่งเศสใช่ไหมครับ บราซิล สเปน โปรตุเกส อย่างเงี้ย คือหรือโครเอเชียก็ตามนะครับ เขาก็เป็นทีมที่ เต็งอยู่แล้วส่วนที่สองรองแชมป์ก็จะไปเจอกับทีมเหล่านี้แหละเพราะฉะนั้น เราก็พอจะมองเห็นถ้าจะมันจะมีพลิกล็อกก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า น้ำหนักมันก็คงจะ เทไปทีมเต็งอ่ะโอกาสที่ มีจะมีทีมม้ามืดมันก็ยังมีอยู่นะแต่ว่า มันมันจะจะน้อยลงเพราะว่า เจอทีมเต็งๆทั้งนั้นนะครับ แล้วไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มซึ่งจะมีผ่อนหนักผ่อนเบาโรเตชันไม่ใช่จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ใคร จะอยู่ใครจะไปใครจะหลุดเข้าไปรอบแปดทีมสุดท้ายได้ ก็ติดตามกันยาวๆนะครับเพราะว่าฟุตบอล หลังจากนี้ก็เป็นครึ่งหลังแล้วนะครับ เราผ่านมาแล้วสองสัปดาห์โดยประมาณเหลืออีกประมาณสองสัปดาห์ แปดทีม สิบหกทีมก่อน แล้วก็แปดทีมสุดท้ายสี่ทีมสุดท้ายชิงชนะชิงที่สามชิงชนะเลิศผมไม่แน่ใจมีชิงที่สามน่าจะมีนะครับแล้วก็ชิงชนะเลิศในวันที่สิบแปด ธันวาคม ดูแลสุขภาพนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้จะมีลมหนาวมาแล้วแล้วก็อาจจะมีฝน อากาศแปรปรวนเออสุขภาพก็แถมโควิดก็มา แหมมันนะ อะไรก็ไม่รู้ก็ระมัดระวังนะครับเฝ้าระวังอยู่ไม่ไม่ได้ตื่นตระหนกเราก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเพราะว่า เราคุ้นคุ้นชินกับเขาแล้วแต่ก็ต้องระมัดยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับ ยังไงก็ มันก็คือโรคแหละเป็นอะไรก็ จะมากจะน้อยก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่า คืนนี้ใครจะโชคดีกว่าใครนะครับยินดีที่พบกันนะครับผม มีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ